สวัสดีครับป๋าจอร์จอินดี้วันนี้เรามาติดต่อซื้อปลาไปปล่อยที่คาเฟ่นะเพื่อนๆนี่ นะครับ เมื่อกี้เรา search มาชื่อเพจของพี่ชื่ออะไรนะไอ้ปันปลาละ ปันชื่ออะไรนะเพจของพี่
ละเอียดพันปลา
ละเอียดพันปลาเพื่อนๆนี่ นะฮะนี่ก็จะเป็นปลา ทับทิมนะครับ2 โล2 บาท 30 ตังค์นี้ไซส์นี้1 เดือนใช่ไหมครับคุณน้อง1 เดือนเนาะ ตัวใหญ่ๆนะแข็งแรงนะคุณน้องเลือกให้หน่อย นะครับปลาทับทิมหมัน ทับทิมหมัน คำว่าหมันนี่คือมันไม่สามารถมีลูกใช่ไหมหรือยังไง ไม่มีใช่ไหมฮะโอเค ทับทิมหมัน แล้วก็อีกบ่อหนึ่งก็จะเป็นที่เราเอาไปผสมกันนะครับไปเลี้ยงความสวยงาม ให้เด็กๆให้อาหารปลาแล้วก็ปลาทับทิมหมันเพื่อนๆ ตัวใหญ่ๆนะครับคุณน้องเนี่ยน้องก็คัดตัวใหญ่ๆนี่เพื่อนๆนะ จะ เป็นปลานิลหมันนะฮะ ก็มีเยอะเลยนะฮะแต่ละบ่อเป็นราคานี้จะไม่ปลาสลิดนะฮะ ตัวละ2 บาท 50เพื่อนๆปลาสลิด นะครับเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆชมบ่อเนาะ มีปลาอะไรบ้าง พาชมเรื่อยๆนะครับ ปลาอะไรบ้าง ตัวนี้นี่บ่อนี้ปลายี่สก ตัว90 สตางค์ เพื่อนๆยี่สก ยี่สก90 สตางค์ อ่ะ ปลายี่สก เอ้านี่กบกับเพื่อนกบอู้ กบก็มีนะครับเพื่อนๆอู้ กบ นี่เป็นลายเป็นหอยเพื่อนๆหอย หอย หอยนะฮะเพื่อนๆ เอา นี่ก็ปลูกแหนด้วยก็ขายแหนด้วยเพื่อนๆ เดี๋ยวเราถามราคาแหน แหนนี่เราไม่แน่ใจว่าเราปล่อยไป มันจะตายป่ะ นะฮะ เราซื้อเพื่อความสวยงามตัวนี้กบครับเพื่อนๆกบเอ้า กบโอ้ กบ มันเป็นลูกออสนะ มันเป็นลูกอ้วกอยู่ อ๋อ เฮ้ย กบเหรอเนี่ย อ๋อไม่บ่อนี้บอกกบ
พี่ เมาไม่ได้นะ
นี่ปลาอย่าง
เอาเข้ามาในกลุ่มตอนนี้มีเราแค่สามคนใช่ไหมพี่
ปลาดุก นะครับพาเพื่อนๆชม เดี๋ยวเราซื้ออาหารไปด้วย โอ้ เราอยู่ที่ละเอียดปันปลา นะครับ เราอยู่ที่ละเอียดปันปลานะครับเรามาเลือกซื้อปลา เดี๋ยวทาง ละเอียดปันปลากำลังจะเอาปลาใส่ถุงนะฮะใส่ถุง เดี๋ยวเราดูวิธีการเขาใส่ถุงยังไง วิธีการ ใส่ออกซิเจนตัวนี้ออกซิเจนใช่ไหมฮะ230 ตัวนะครับปลาทับทิมหมัน โอเค เดี๋ยวเราไปปล่อย เดี๋ยวต้อง ถามวิธีการปล่อยกับน้องปล่อยยังไงเดี๋ยวเราซื้อ ไม่รู้อาหารมีด้วยป่ะครับอาหาร นี่ หมดเหรอแล้วแนะนำด้วยนะเดี๋ยวซื้อนะที่ไหนแล้ว ใช้ชนิดยังไงโอ้ไม่มีความรู้เลย อยากจะเลี้ยง โอเค ถังที่สอง สวยมากสวยมาก อ๋อก็แบ่งเป็น4 ถุงเพื่อนๆ ใช้1 เดือนใช่ไหมฮะ โอ้ สวยงามสวยงาม เอาไปชุดแรกก่อนเพื่อนๆเดี๋ยวเราอาจจะมาเติมอีกสักชุดหนึ่ง จะเอาไปสัก 2,000 เงินก็ ต้องไปทดลองก่อน นี่ดุกรัสเซียเพื่อนๆตัวละบาท เพื่อนๆสนใจนะฮะละเอียดปันปลาชื่อเพจ นะฮะนี่ตัวละ บาท ดุกรัสเซีย เยอะมาก อ่ะ บ่อนี้เป็นอะไรดุกอุยดุกอุย บาท60ดุกอุยเพื่อนๆดุกอุย นี่ดุกอุยปลาดุกอุย บาท60นะฮะ บ่อนี้ปลาอะไรอ่ะ อ๋อปลาดุกอุย เพื่อน เดี๋ยวเรา ศึกษาวิธีการเลี้ยง นะฮะ โอเค เราได้ปลาไปแล้ว โอ้ ได้ปลาไปแล้วได้ปลาไปแล้วนี่ฮะ เป็นปลาทับทิมหมัน230ตัวนะครับแบ่งเป็น2ถุงแล้วก็ปลานิลหมัน แบ่งเป็น2ถุงนะครับ ทีนี้เราไปทดลองปล่อยที่บ่อก่อนนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ เดี๋ยวถามน้องเจ้าหน้าที่ว่า จะมาดูแลมันยังไงให้อาหารเป็นยังไงถ่ายน้ำยังไงยังไม่มีความรู้ครับผม โอเค